รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย คู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพบกันวันอาทิตย์ที่
มาเก๊า
มาเก๊านะคะซึ่งถือว่า
มาเก๊า
เราจะไม่เรียกว่าประเทศมาเก๊านะ หลายๆคนชอบเรียกประเทศมาเก๊าประเทศฮ่องกงแต่จริงๆแล้วนี่คือมาเก๊านี่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน
ครับ จีน
นะคะ สาธารณรัฐประชาชนจีน แต่ว่าอันเนื่องมาจากว่ามาเก๊าอยู่ภายใต้การปกครองของ โปรตุเกส
โปรตุเกสมา 500 ปี
มา 500 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตาของมาเก๊าจึงไม่เหมือนกับจีนแผ่นดินใหญ่
ครับ ครับ
นะคะ
คือคุณสิริบูลฮะตอนนี้เนี่ยถ้ามอง ผู้บริหารประเทศชั้นนำของโลกนะฮะชั้นนำของโลกเนี่ยผมว่าขณะนี้ที่ดีที่สุดเก่งที่สุดมีคุณภาพที่สุดก็คือท่านประธานาธิบดี
ค่ะ
สีจิ้นผิงแห่งประเทศจีนที่เรายืนอยู่
โอ้โห ที่มีภรรยาสวยๆนะคะ
มีนอกจากภรรยาสวยแล้วยังคิดเก่งแต่ว่าความจริงจีนเนี่ยเขา
<laughs> โอ้ลมดีจัง
แต่ก่อนนี้เรา เกลียดกลัวคอมมิวนิสต์
ค่ะ
แต่ขณะนี้ประเทศคอมมิวนิสต์อย่างจีนคือประเทศที่รวยที่สุดมีเงินคงคลังมากที่สุดนอกจากมีประชากรมากที่สุดในโลกแล้วนะครับก็เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่ามีผู้นำที่
ค่ะ เข้มแข็ง
เข้มแข็งและเขาคิดไปข้างหน้าฮะ
ใช่ต้องบอกว่า
เขาคิดก้าวหน้า
หญิงว่าถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์หลายๆคนชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์หรืออ่านข่าวต่างประเทศนี่จะเห็นว่าผู้นำของจีนทุกยุคทุกสมัยเขามีการสืบทอดอำนาจมามีการ
ครับ สืบทอดแบบคัดเลือก
เลือกเฟ้นเลือกเฟ้นแล้วก็
เลือก ระดับตำบล
หล่อหลอมเด็กของเขาเนี่ยค่อยๆขึ้นมาเป็นกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเนี่ยปลูกฝัง
ครับ
เคี่ยวเข็น ให้ข้อมูลให้ความรู้ให้การศึกษาบุคลิกภาพทุกอย่างขึ้นมาจนกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของจีนในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ
ครับ เราสรรเสริญท่านด้วยความจริงใจนะฮะเก่งกว่าปูติน รัสเซียเก่งกว่า
<chuckles>
โอบามา
ค่ะ
อเมริกานี่คือความจริงที่มันเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกยกตัวอย่างง่ายๆ
ค่ะ
ไอ้ระบบตั้งแต่ท่านเติ้งเสี่ยวผิงแล้วบอกว่า1ประเทศ2 ระบบ
สองระบบอา
คืออะไร
ค่ะ
คือระบบคอมมิวนิสต์
อะฮะ
แต่ว่ามีบางส่วนเนี่ยใช้ระบบอื่นเช่นที่เรายืนอยู่
ทุนนิยม เส้นทุนนิยมอยู่บ้าง
ฮะที่เรายืนอยู่นี่คือมาเก๊า
มาเก๊า
มาเก๊ามีทั้งระบบ ทุนนิยม
ทุนค่ะ
มีทั้งระบบเศรษฐกิจพิเศษ
ค่ะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
เขตเศรษฐกิจพิเศษกับเขต
ปกครองพิเศษเราอาจจะเคยคุ้นเคยกับคำว่าเขตปกครองพิเศษเพราะว่ามีความพยายามเหมือนกันที่อยากจะทำให้
ปกครองพิเศษ ที่บ้านเรา
พื้นที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเขตปกครองพิเศษ
ฮะ
แต่ยังไม่สำเร็จหลายๆคนก็อาจจะสับสนเหมือนกันนะเขตปกครองพิเศษ
คืออย่างนี้
กับเขตเศรษฐกิจพิเศษ
เขตปกครองพิเศษก็คือเขตที่มันมีความสลับซับซ้อนเชิงวัฒนธรรมพหุวัฒนธรรมศาสนา
เชิงวัฒนธรรมอย่างเงี้ยเหรอคะ อ่า
ผู้คนการปกครองเนี่ย เกินกำลังที่การปกครอง
อย่างใดอย่างหนึ่ง
ที่เราทำที่เราเป็นอยู่เนี่ยจะสามารถปกครองได้
อาจจะคุมได้อ๋อเช่นมาเก๊าเพราะว่ามีทั้งคนจีน
ครับโปรตุเกสครับ
คนโปรตุเกสคนฟิลิปปินส์
ครับ
คนจากที่หลายหลายๆที่มารวมกันเพราะมันเป็นเมืองท่าเก่าแก่
และเป็นเขตที่มีการพนัน
อ๋อมีการพนันด้วย
ใช่ไหมฮะ เงินทองมันไหลมาเทมาเงินของมาเก๊ามีรายได้มากกว่าลาสเวกัส เพราะนั้นเขา
อ๋อ
ก็ต้องจัดการปกครองพิเศษ
คนแค่600,000ไม่ถึง 600,000 คนเนี่ยแต่ว่ามันหลากหลายจริง
ครับ ครับ นี่ไอ้ที่ปกครองพิเศษปกครองยังไงเขามีศาลของเขาเอง
ๆอ๋อ
มีกฎหมายของเขาเองการศึกษาเศรษฐกิจอะไรเนี่ยเขาจัดเขาเองยกเว้นการทหารกองทัพ
ค่ะ กองทัพ อา
กับการต่างประเทศที่เป็นเรื่องของทาง ปักกิ่ง
เพราะฉะนั้นจะเห็นชัดเจนว่าเดิมถ้าเกิดเราเคยมามาเก๊าก่อน15ปีที่แล้วก่อนที่โปรตุเกสจะคืนให้กับจีนเนี่ยก็จะเห็นทหารหรือว่าตำรวจที่เป็นต่างชาติเยอะหน่อยแต่ตอนนี้ถ้าเข้ามาเที่ยวมาเก๊าหลังจากที่กลับมาเป็นของจีนอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยจะเห็นแต่ตำรวจจีน
ครับ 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 ฮะ ครับ
ทหารจีน
ครับก็มีมาอยู่
เต็มไปหมดเลย
ฮะ
เต็มหมดเลยแต่ว่าเขาบอกว่าอาชญากรรมน้อยกว่าตอนที่อยู่กับโปรตุเกสนะคะ
แต่นี่เขต อย่าไปพูดถึงอาชญากรรมเลยทิ้งขี้บุหรี่ก็ปรับ
600 บาท
600ไม่ใช่ 600บาทจะ 600คูณ5
600 เหรียญ อ๋อ 600 เหรียญ
600 เหรียญที่เนี่ยประมาณ 3,000 บาทเพราะฉะนั้นจึงไม่มีเลย
ค่ะ ค่ะสะอาดมาก
อ่ะ นี่กลับมาอีกนิดหนึ่งเป็นความรู้นะครับมันเกี่ยวข้องกับบ้านเมืองเราอ่ะรายการนี้เราก็เอาตัวอย่างมาให้ดูตอนนี้เขตเศรษฐกิจพิเศษคืออะไรบ้านเรากำลังจะมีเยอะเลยรัฐบาลนี้กำลัง
อ่ะ ใช่อ่ะเราพูดถึง
จะประกาศ
แม่สอด
ครับ
อาจจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษภูเก็ต
มีทุกภาคเลยนะ ฮะ
นะคะแล้วก็อีกหลาย เมืองหัวเมืองอ่ะหัวเมืองที่จะมี
ฮะ
AEC เนี่ยก็มองว่าจะเป็นเขตกาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษคือเขตที่รัฐบาล ต้องการจะกระตุ้น
ค่ะ
ต้องการจะส่งเสริมให้มีเศรษฐกิจที่ดีในเขตนั้น
ค่ะ
แต่นี่พอจะเขตก็คืออยากจะดึงคนมาจากทั่วโลกแหละมาลงทุนแหละนะฮะจะทำไงจะให้เขามาลงทุนก็ต้องเอาอะไรล่อเขาสิ
มาลงทุนมาอะไรอย่างงี้ค่ะค่ะ อ่า
ภาษีอาจจะไม่มีหรือมีน้อย
ภาษี ค่ะค่ะ ได้รับการยกเว้นเรื่องนู้นนี้นั้นโน้น
หนี้สินอะไรสารพัดอย่างแต่ที่สำคัญคือ
ค่ะ
สาธารณูปโภค
อ๋อต้องเตรียมให้พร้อม structure ค่ะ
Infrastructure ต้องหนึ่งน้ำประปา
น้ำไฟ
ไฟฟ้า โลจิสติก
ถนน
ระบบถนนนะครับ
ระบบโทรคมนาคม
โทรคมนาคมเนี่ย
สื่อสารค่ะ
ต้องพิเศษ และ ปลอดคอร์รัปชัน
จริงเหรอคะ
เอาถ้าเผื่อมีคอร์รัปชันต่างประเทศเขาไม่มา
<laughs> มันมีที่ไหนในโลกนี้ปลอดคอร์รัปชันไหม
ก็ถ้าเขตเศรษฐกิจพิเศษนะขอสักเขตนะครับนะฮะ
<laughs> ยกมือไหว้กันขออย่างนี้เลยนะคะ
ไม่ ต่างชาติเขาจะได้มาไงล่ะนี่คือเขตตกลงวันนี้เนี่ยเหมือนกับมาพูดเรื่องที่หนักๆแต่ไม่ใช่ฮะวันหนึ่งมันจะกระทบมันจะเกิดขึ้นในบ้านเรา
ค่ะ บ้านเราแน่นอนมันกำลังจะมาแล้วล่ะนะคะ
เพราะว่าทั่วโลกเขา ในอีก9ประเทศ
อเมริกาเขาก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อีก9ประเทศที่เป็น AEC เนี่ยไปดูเถอะฮะลาวเขมรอะไรเขาประกาศแล้วที่สำคัญคือเขามาประกาศเขตเศรษฐกิจพิเศษติดกับบ้านเรานะครับ
ติดกับบ้านเรา งั้นเดี๋ยวพักครู่หนึ่ง
ครับผม
พอเข้าใจแล้วแหละว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษกับเขตปกครองพิเศษเป็นไงแต่แปลกมากมาเก๊ามีทั้งสองส่วนอยู่ในประเทศอยู่ในเกาะนี้เอ๊ะมันเป็นเกาะหรือเป็นแหลมมีทั้งแหลมทั้งเกาะถูกไหมคะ
ครับ
บางส่วนของมาเก๊าเป็นเกาะบางส่วนก็เป็นแหลม
มี 3เกาะอ่ะ ครับ
ยื่นออกมาแต่ว่ารู้ว่าอยู่ริมทะเลกันละกันนะคะ
แต่ไม่รู้ละสิ้นปีเนี่ยคนที่เป็นสัญชาติมาเก๊าเนี่ยก็ได้เงินกันคนละเป็นแสนแสน 2-3 แสนนะฮะ
เป็นโบนัส
คนไทยฮะคนไทยที่แต่งงานกับคนมาเก๊าเนี่ยนะฮะ
ไกด์เราเนี่ยนะ
ไกด์เราเนี่ยนะครับเป็นคนไทยนู่นมาจากจังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนี่ยนะฮะเธอก็ได้รับเงินไปเที่ยวเมืองไทยกันทั้งครอบครัวเลย
เที่ยวแบบ
ฮะเป็น
เศรษฐี
เงินที่รัฐให้นะครับเอาละครับเดี๋ยวพบกันกับช่วง2ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
และที่นี่คือวัดอาม่า
ใช่ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าวัดอาม่าเนี่ยคำว่าอาม่าเนี่ยเป็นที่มาของคำว่ามาเก๊านะคะ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าในมาเก๊าเนี่ยเรื่องราวต่างๆมักจะเกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยเป็นความเชื่อ
ครับ